안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ MV นะครับใน YouTube จาก K-pop นั่นเอง เป็น 5 อันดับนะครับ MV ใน YouTube ของ K-pop ที่มียอดวิวออร์แกนิกเนี่ยมากที่สุดในปี 2022 เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าข้อมูลนี้นั้นจะมีวงไหนที่สามารถทำยอดวิวแบบออร์แกนิกเนี่ยได้มากที่สุดของ YouTube ในปี 2022 นี้ เริ่มต้นกันเลยนะครับที่ MV เพลงแรกนั่นก็คือ MANIAC นั่นเองนะครับ MANIAC ของ Stray Kids นั้นนะครับสามารถทำยอดวิวแบบออร์แกนิกไปได้ทั้งหมดอยู่ที่ 123.1 ล้านนะครับหรือว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 92.1%เลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นยอดวิวที่สูงมากๆอีกหนึ่งวงเลยนะครับแล้วก็เป็นยอดวิวแบบออร์แกนิกแบบเป็นได้ใช้โฆษณาหรือว่าซื้อ ad เพื่อเพิ่มยอดวิว เป็นอีกหนึ่งวงบอยกรุ๊ปนะครับที่ด้านยอดวิวเนี่ยเรียกได้ว่าปังมากๆเลยจริงๆสำหรับ Stray Kids กับ MANIAC อันดับต่อไปนะครับอันดับที่ 4 ได้แก่เพลง ZOOM นะครับ I see you looking at my PIC ZOOM ของแม่ JESSI ของเรานั้นเนี่ยก็มียอดวิวออร์แกนิกที่สูงมากๆเลยนะครับอยู่ที่ 124.4 ล้านวิว หรือว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะประมาณ 93.2%ก็ถือว่านี่เป็นอีกหนึ่งเพลงของ JESSI นะครับที่ปังมากๆแล้วก็ไวรัลมากๆเลย ไม่แปลกใจเลยจริงๆนะครับที่ยอดวิวนั้นจะสูงขนาดนี้แถมยังเป็นยอดวิวแบบออร์แกนิกอีกด้วย อันดับต่อไปนะครับอันดับที่ 3 ได้แก่เพลง That That I Like It That That I Like It Can you feel it Oh yeah Wow เพลง That That นะครับของ PSY ที่ทำงานร่วมกันกับชูก้านั่นเองนะครับมียอดวิวออร์แกนิกอยู่ที่ 322.8 ล้านเลยทีเดียว ซึ่งเป็นยอดวิวออร์แกนิกแบบสูงมากๆนะครับก็ไม่แปลกใจเลยจริงๆ ที่เมื่อตัวพ่อของวงการ K-POP นะครับรุ่นใหญ่มากๆอย่าง PSY ที่มีเพลงโด่งดังมากๆเนี่ยมา featuring ร่วมเพลงเดียวกันทำงานร่วมกันกับชูก้านะครับที่เป็นสมาชิกจากวง King of K-pop เนี่ยยอดวิวพุ่งกระฉูดมากๆเลยแถมยังเป็นยอดวิวที่ออร์แกนิกด้วย อันดับต่อไปนะครับอันดับที่ 2 ได้แก่วงเกิร์ลกรุ๊ปที่มากความสามารถและเป็น the biggest of the world นั่นเอง นั่นก็คือ blackpink กับ Ready for Love Ready for Love ตึ๊ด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  blackpink กับ Ready for Love ของเรานั้นนะครับสามารถทำยอดวิวแบบออร์แกนิกเนี่ยอยู่ได้ที่ 82.6 ล้านวิวนะครับ ซึ่งยอดวิวนี้นะครับก็นับมาจากช่องของ Blackpink Official Channel เท่านั้นนะครับ ไม่ได้นำเอาจากช่องอื่นๆของทาง PUBG เนี่ยเข้ามานับรวมด้วย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 96.7%ซึ่งก็ถือว่าเป็นยอดวิวที่สูงมากๆเลยนะครับสำหรับเพลงใน YouTube ที่เป็น MV ที่ไม่มีสี่สาว blackpink มาอยู่ร่วมด้วย แต่ว่าเป็นตัวอวตารมาแทนแล้วก็ยังเป็นเพลงประกอบเกม แต่ว่ายอดวิวเนี่ยดีมากๆ แล้วก็กระแสนั้นดีมากๆจริงๆสำหรับ Ready for Love นะครับ อันดับที่ 1 นะครับก็ยังเป็นของ blackpink เช่นเดียวกันกับเพลงใหม่ล่าสุดเลยนั่นก็คือ Pink Venom Taste That Pink Venom Taste That Pink Venom Taste That Pink Venom แกนมแกนมแกน Pink Venom ของเรานั้นเนี่ยมียอดวิวออร์แกนิกอยู่ที่ 123.5 ล้านวิวนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ประมาณ 98.6%ทำให้ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 1 ได้นะครับและในตอนนี้ยอดวิวก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแถมยอดวิวของ Pink Venom เนี่ยต้องบอกเลยว่าดีแล้วก็ปังมากๆ หลังจากที่มีกระแสเพิ่มเติมมาจาก MTV นะครับตอนนี้ยอดวิวพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเลยจริงๆ และด้วยความออร์แกนิกของยอดวิวจำนวน 200 กว่าล้านนี้นะครับก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยภูมิใจกันมากๆเลย จากในตอนแรกเนี่ยที่ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับคิดว่าการกลับมาครั้งนี้ของ blackpink นั้นทำให้แฟนๆได้หายคิดถึงทำตามสัญญาที่มีให้กับแฟนๆเนี่ยก็ดีใจมากๆแล้ว แต่ว่าสถิติต่างๆของ Pink Venom เนี่ยกลับทำลายไว้อย่างมากมายเรียกได้ว่าตอนนี้นั้นแฟนๆภูมิใจกันมากๆแล้วนะครับและทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือ 5 อันดับนะครับของ MV จาก K-pop ที่มียอดวิวแบบออร์แกนิกใน YouTube เนี่ยสูงที่สุดประจำปี 2022 คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เรียงลำดับตามนี้มาเลย ถึงแม้ว่ายอดวิวจะมีห่างกันบ้าง แต่ว่าเรียงลำดับตามเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยได้ตามนี้เลยนะครับทุกคนกับ Top 5 MV ที่มียอดวิวออร์แกนิกสูงที่สุดใน YouTube ประจำปี 2022 อันดับที่ 5 นะครับได้แก่ MANIAC จาก Stray Kids อันดับที่ 4 ได้แก่ ZOOM จาก JESSI อันดับที่ 3 ได้แก่ That That จาก PSY featuring กับ Suga BTS นะครับแล้วก็อันดับที่ 2 Ready For Love จาก blackpink X PUBG อันดับที่ 1 ได้แก่ Pink Venom จาก blackpink นั่นเองสำหรับ 5 อันดับนี้นะครับมีเพลงจากวงไหนที่เป็นแฟนคลับกันบ้างเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีกันได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน และก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคน สวัสดีครับ อันยอง